รับอะไรดีคะ
มัวรออะไรอยู่ล่ะรีบมาเทน้ำสิ น้ำร้อนขนาดนี้จะกินได้ยังไง ไปเทแก้วใหม่ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
นี่เธอทำงานเป็นหรือเปล่าฮะบริการลูกค้าไม่เป็นเลยหรือไง รู้ไหมชุดของฉันนี่ราคาเท่าไหร่ ถ้ามันเสียหายขึ้นมาจะมีเงินชดใช้ไหม เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย เกิดมาทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยพอได้แล้ว เรื่องแค่นี้เชื่อมันเถอะ
ทำไมสงสารมันเหรอคุณจะเข้าข้างคนนอกหรือไง
นั่นสิค่ะพ่อ พวกเราสามคนต่างหากที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะ
พ่อ หนูอยากกลับบ้านอะ
ถ้าไม่เอื้อมเห็นอะเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่ไปอีก เก็บไว้ใช้นะลูก
พ่อ
พ่อขอโทษลูก
คุณจีนคะ ทนายคิมมาขอพบค่ะ
ทนายคิม เอ่อ ให้เขาเข้ามา
สวัสดีครับ ผมเป็นทนายส่วนตัวของคุณเฉลิม ชื่อคิมนะครับ เมื่อคืนคุณเฉลิมหรือว่า พ่อของคุณเนี่ย ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เสียชีวิต
เดี๋ยวคุณจีนรอในห้องนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาเอกสารมาให้
อีกสักพักอ่ะก็จะได้เปิดพินัยกรรมของพ่อเธอละ หัดทำตัวดีๆหน่อยได้ไหม เลิกเล่นสักทีเถอะไอ้เกมเนี่ย นี่เธอเป็นใครอ่ะ
นี่แม่เอื้อมจำหนูไม่ได้จริงๆหรอคะ
แล้วเธอมาที่นี่ทำไม
พ่อฉันได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ ฉันมานั่งฟังมันก็ไม่แปลกนี่
ฉันว่าเธอมาแย่งมรดกมากกว่า หลายปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา ตอนเนี่ย เฉลิมมาเสียไป จะยังหน้าด้านโผล่มาแย่งมรดกอีกเหรออีนางเด็กเลยนะคุณ
ฉันไม่แคร์มรดกหรอกนะ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าข้างในเขียนอะไรไว้บ้าง เพราะฉันมีสิทธิ์ที่จะรับรู้
เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับมรดกของเฉลิมเลยที่นี่ มีแค่ฉันกับตูนเท่านั้นแหละที่เป็นครอบครัวของเขา
ฉันเป็นลูกสาวแท้ๆของพ่อ จะเป็นคนนอกได้ไง
ถ้าแกเป็นลูกพ่อจริงอ่ะพ่อคงไม่ปล่อยให้แกไปเป็นหมาข้างถนนอยู่แบบนี้หรอก
นั่นสิ อีกอย่างนะ เฉลิมก็เคยรับปากฉันไว้แล้วว่าตูนอ่ะจะเป็นลูกสาวคนเดียวของเขาเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นของเฉลิม ก็ต้องตกเป็นของลูกของฉันคนเดียวเธอน่ะ เลิกคิดเพ้อเจ้อแล้วไสหัวกลับไปได้ละ Get out ยังจะหน้าด้านนั่งอยู่อีก ออกไปได้แล้วออกไป
หยุดก่อนนะครับ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ทนายคิมคะอีหนังเนี่ยมันหน้าด้านจะมาแย่งมรดกพวกเราค่ะคุณช่วยไล่มันออกไปทีสิคะ
ใจเย็นก่อนครับคุณเอื้อม คุณเฉลิมเป็นคนบอกผมเองว่าให้ตามหาคุณจีนให้เจอครับ
เป็นไปไม่ได้
ตอนนี้พินัยกรรมอยู่ในมือของผม แล้วคุณจีนก็เป็นลูกสาวแท้ของคุณเฉลิม ดังนั้นคุณจีนมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่นะครับ จีนลูกพ่อ
พ่อรู้ว่าหนูต้องลำบากมากแค่ไหน
พ่อรู้ว่าหนูต้องลำบาก
ทุกอย่างอ่ะมันเป็นความผิดของพ่อเอง
ต่อไปผมขอประกาศการแบ่งมรดกที่ได้เขียนไว้ในพินัยกรรมก่อนนะครับคุณจีนจะได้ส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมรดกทั้งหมดส่วนคุณเอื้อมและคุณตูนจะได้ส่วนที่เหลือนะครับ
อะไรนะเป็นไปไม่ได้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเฉลิมไม่เคยพูดถึงอีนี่สักคำ แล้วเนี่ย จะมาแบ่งมรดกได้ยังไงพวกแกสองคนน่ะ ต้องแอบแก้พินัยกรรมแน่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นไปไม่ได้พวกแกสองคนน่ะรวมหัวกันหลอกฉัน ฉันน่ะคือลูกสาวของคุณพ่อฉันต้องได้มรดกทั้งหมด
ผมยังอ่านไม่จบนะครับกรุณาช่วยฟังผมให้จบก่อนถ้าหากพวกคุณคิดว่าพินัยกรรมมันนี้เป็นของปลอมแล้วก็ พวกคุณเอาพินัยกรรมมันนี้ไปตรวจสอบได้เลยนะครับผมขออ่านต่อนะ พ่อฝากจีนดูแลแม่เอื้อมและตูนน้องสาวของลูกด้วยนะ นี่เป็นคำขอสุดท้ายจากพ่อ
เข้าใจแล้วค่ะ
ได้มรดกไปตั้งครึ่งหนึ่งเธอก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วนี่
นี่ฉันไม่ได้มาชิงมรดกจากพวกคุณนะคะ
พอเงินถึงมือก็ทำเป็นไม่สนใจเลยนะสร้างภาพซะจริงๆถ้าเธอไม่แคร์มรดกจริงๆอ่ะก็เอาส่วนของเธอมาคืนฉันสิ ไม่มีใครบังคับให้เธอมารับมรดกนี่นี่
ฉันก็แค่ทำตามที่พ่อฉันหวังเท่านั้นเองค่ะ
ฉันไม่ยอม ฉันไม่อนุญาตให้มันได้เงินไปง่ายๆเงินทั้งหมดต้องเป็นของฉันกับลูกเท่านั้น
คุณเอื้อมครับ พินัยกรรมที่คุณฉีกไปเป็นเพียงแค่สำเนา ส่วนตัวจริงอยู่ที่ผมครับ และมีอีกข้อหนึ่งในสำเนาที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึง หากคุณเอื้อมและคุณตูนไม่พอใจในพินัยกรรมที่คุณเฉลิมเขียนไว้ มรดกทั้งหมดจะตกเป็นของคุณจีนอยู่เพียงผู้เดียว
ไม่จริง ไม่ ไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ